อัปเดตกฎสายการบิน 2025 ตอนนี้นั่งสายการบินไทย ห้ามชาร์จแบตงดใช้ power bank บนเครื่องแล้วนะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องสำคัญก่อนเดินทางกดติดตามช่อง Pegasus กด save และแชร์บอกต่อเพื่อนๆได้เลยนะ ล่าสุดทางสายการบินของไทยอย่างการบินไทยได้กำหนดมาตรการการพกพา power bank ขึ้นเครื่อง โดยไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารใช้หรือชาร์จ power bank ตลอดระยะเวลาการเดินทาง เนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อาจจะเกิดความร้อนสูงหรือไหม้ได้ เนื่องมาจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกับสายการบินต่างประเทศ ซึ่งก็ได้ข้อสันนิษฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับการใช้งาน power bank ในระหว่างเที่ยวบินทำให้หลายสายการบินได้เปลี่ยนกฎการพกพา power bank ซึ่งรวมถึงสายการบินไทยด้วย เพื่อให้มั่นใจความปลอดภัยของผู้โดยสารและลูกเรือ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2568 เป็นต้นไป กฎใหม่ที่ออกมาทั้งนี้คือห้ามใช้ขณะที่อยู่บนเครื่องบิน แต่ยังสามารถพกพา power bank ขึ้นเครื่องได้ แต่ไม่ต้องห่วง Pegasus เขาคิดมาแล้วกระเป๋าเดินทางชาร์จแบตได้ มีพอร์ตชาร์จ Type A และ C และสามารถถอด power bank ออกได้ตามกฎเลย ชาร์จแบตเต็มเสร็จก่อนเดินทางขึ้นเครื่องตอบโจทย์สายเที่ยวยุคใหม่เดินทางปลอดภัยแบบมีสไตล์เพราะ Pegasus ไปกับคุณทุกการเดินทาง ใครที่อยากได้กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้ สามารถกดได้ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ